สิ่งที่ต้องปรับตัวเร็วตอนนี้นะคะก็คือเรื่องของวิธีคิด mindset ต่างๆด้วยนะคะว่าเรานะคะตอนนี้สถานการณ์หลายอย่างมันรุมเร้าเข้ามาเรื่องเศรษฐกิจก็แล้วนะคะเรื่องโควิดก็แล้วนะคะสิ่งที่เราต้องปรับเลยคือเรื่องของ mindset วิธีคิดคิดบวกนะคะคิดยังไงให้มีความสุขคิดยังไงให้เราไม่ทุกข์ไม่วิตกไม่กังวลนะคะเหล่านี้นะคะปรับวิธีคิด mindset ด้วยนะคะอันนี้คือทักษะเรื่องของการปรับตัวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครคิดลบคิดไม่ดีเราก็จะหาแต่ข้อไม่ดีหาแต่ข้อด้อยมองหาแต่สิ่งที่แย่ๆทำให้เราเนี่ยไม่พัฒนานะคะถ้าเรานะคะมีทักษะในการปรับตัวอันดับแรกปรับความคิดปรับแนวคิดทัศนคติมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างง่ายๆแล้วก็เรียนรู้อย่างมีความสุขด้วยนะคะดีไหมคะแล้วก็บอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวกันไปเรื่อยๆปรับเยอะเลยปรับหลายอย่างจนที่เป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องมีทักษะในเรื่องของการปรับตัวอย่างนี้ไปตลอดนะคะเพราะที่ผ่านมาหลายๆคนรู้แล้วว่าปรับตัวทำงานปรับตัวเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆนะคะปรับมาใช้โลกโซเชียลเยอะขึ้นอันดับแรกนะคะปรับตัวเรื่องของวิธีคิด mindset ปรับจากข้างในเราเนี่ยนะว่าเราไม่แอนตี้สิ่งต่างๆที่เข้ามาแม้กระทั่งโลกโซเชียลตอนนี้นะคะข้อ2นะคะข้อ2คือทักษะในเรื่องของการปรับตัวใช้สื่อโซเชียลหลายคนไม่ปรับตัวนะคะอยากที่จะมีอาชีพใหม่อยากที่จะมีรายได้เพิ่มแต่เราไม่ปรับตัวนะคะแม้กระทั่งหลายคนนะคะเรื่องของการใช้ Facebook สื่อ LINE ต่างๆนะคะแล้วก็โซเชียลเนี่ยมีอีกหลายแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องของโซเชียลกลายเป็นว่าเราไม่ปรับตัวนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากทักษะข้อแรกทักษะข้อแรกคือเรื่องของการปรับ mindset ที่ดีมีทัศนคติที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้นะคะรวมไปถึงผู้ประกอบการด้วยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะผู้ประกอบการยุคเก่ายุคเดิมที่เราอยู่ในโลกเดิมเมื่อตะกี้อ่ะไม่กี่วันที่แล้วอ่ะที่เราต้องอยู่โลกเดิมๆนะคะหรือเดือนที่แล้วก็ตามเราต้องปรับแล้วหลายองค์กรหลายบริษัทก็ยังขยับตัวไม่ทันนะคะแต่นะคะเป็นข้อดีของคนที่มีความคล่องตัวคนที่ไม่ได้ยึดติดกับองค์กรแล้วก็คนที่ปรับตัวได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วเขาปรับตัวก่อนหน้านี้อาจจะมีเปิดเพจปรับร้านเป็นออนไลน์พอเกิดวิกฤตนี้เขาเริ่มสบายตัวแล้วเขาเริ่มแบบอยู่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือเป็นห่วงอีกหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ได้ปรับขึ้นมาแล้วก็ยังมีความคิดที่แบบว่ากล้าๆกลัวๆอยู่เพราะว่าหลายๆคนให้ inbox มาถามแล้วก็ปรึกษาในเรื่องของการเปิดเพจเปิดหน้าร้านใช้สื่อโซเชียลใช้ IT ต่างๆนะคะหลายคนที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็รู้ว่าเราเก่งเรื่องนี้ก็เลยอยากที่จะมาเรียนรู้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะเรียนรู้ทักษะที่2ในเรื่องของการใช้โซเชียลนะคะ วิธีเรียนรู้ง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าเรามีมือถืออยู่แล้ว เรียนรู้ฟรีๆใน YouTube ก็ได้ ถ้าใครเข้าไม่เป็นนะ inbox มาถามได้นะคะ เรื่องของการเปิดเพจทำวิดีโอ หรือการใช้สื่อต่างๆ หรือทักษะที่เราจะเพิ่มขึ้นมานะคะ ทักษะที่ครูดอลลี่กำลังจะบอก 5 ข้อนี้เนี่ย คุณสามารถทำได้ตอนนี้ แล้วก็รองรับได้ถึงอนาคต โซเชียลเราใช้อะไรกันบ้าง Facebook ส่วนตัวมีเพื่อนนะคะ สามารถโพสต์ขายสินค้าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เพจเป็นอะไรที่กว้างมากๆนะคะ Instagram TikTok รวมไปถึง Line Official นะคะ ตอนนี้ต้องปรับแล้วเป็น Line Official นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะคะ เริ่มหาทักษะเรียนรู้ได้เลย ถ้าเราทุนน้อย เรียนรู้จากสื่อฟรีๆ ใน Google ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook สามารถ search ซึ่งมีโค้ชมีครูออกมาให้ความรู้เยอะแยะเลยนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของออนไลน์ตอนนี้มาก เพราะว่าโค้ชครูที่ออกมาให้เนี่ยเขาก็เก่งทางด้านนั้นโดยเฉพาะ โดยที่วิกฤตตอนนี้เราไปเรียนรู้ในมหาลัยไม่ได้ เราไปติวเตอร์ไม่ได้นะคะ เราก็ปรับเป็นออนไลน์หมดเลย และคนที่ปรับตัวเร็วจากข้อ 1 ก็จะได้เปรียบมีรายได้ทันทีนะคะคุณก็ต้องปรับตัวแล้วก็มีรายได้แบบทันทีเหมือนกันนะคะ คนที่จะปรับตัวมาออนไลน์ตอนนี้นะคะ สิ่งแรกเลยยังไม่เปิดเผยตัวตนของเราเองนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดเผยตัวตน เราก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จักเรานะคะ แม้กระทั่ง Facebook ที่เราจะเผยโฉมหน้าของเรานะคะ ว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็มีอาชีพอะไร อันนี้บอกได้เลยว่าก็ไม่แปลกนะคะ รีบขึ้นมาเปิดเผยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีจุดยืนนะคะ แล้วก็เพิ่มทักษะเพิ่มเติมที่ทำให้เราได้เงินอย่างรวดเร็วนะคะ บอกเลยว่าไม่นานนะคะ คุณสามารถทำได้เลย อย่างคุณใช้เฟซได้ไหม สามารถใช้เฟซได้ ใช้ไลน์ได้ โอเค แค่นี้จบ ใช้โทรศัพท์ได้จบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ บอกเลยไม่ยาก คุณใช้ทักษะข้อ1คือ คุณเปิดใจก่อนว่าโอเค โลกมันเปลี่ยนไปนะ ฉันยอมรับที่จะปรับเปลี่ยน มีอะไรบอกฉันสิ ฉันทำไม่ได้ ใครช่วยฉันได้นะคะครูดอลลี่ช่วยได้ ถ้าคุณเปิดใจนะ แล้วคุณยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลง คุณสามารถทำอะไรก็ได้นะคะ บนโลกใบนี้ ถ้าเราเปิดใจใช้ทักษะเรื่องของการปรับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะคะ บอกเลยว่าเปิดใจนิดนึงนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าต้องลงมือทำ เพราะว่าตอนนี้คุณมีเวลาแล้วนะคะ ไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะมาหยุดเราได้นะคะ ถ้าเรานะคะยอมรับในตัวเราและเรายอมรับที่เราจะเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ใช้โซเชียลอย่างมือถือเนี่ยนะคะ มันเรียนรู้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นนะคะเราเปิดใจเรียนรู้ในเรื่องของสื่อโซเชียลนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อ3นะคะครูดอลลี่บอกเลยว่าเราควรจะมีในเรื่องของการใช้ทักษะสมาร์ทโฟนบนมือถือนี่นะคะ ทักษะนี้นะคะ มันง่ายมากนะคะ เพียงแค่เรา ยอมรับแล้วก็เรียนรู้นะคะทักษะใหม่เมื่อก่อนเราใช้โทรศัพท์บ้านใช่ไหมต่อมาเราใช้โทรศัพท์กดปุ่มและต่อมาเป็นสมาร์ทโฟนนะคะและพอเราเรียนรู้ที่จะใช้ทักษะทั้งหมดนะคะบนสมาร์ทโฟนเนี่ยมีอะไรบ้างมีการใช้อินเทอร์เน็ตมีการโทรวิดีโอคอลนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปออกกล้องนะคะข้อนี้สำคัญมากนะคะการออกกล้องบอกเลยว่า ใครที่ดูอยู่นี้นะคะการออกกล้องไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปหลายคนข้อนี้ก็ปลดล็อกกันเป็นปีเหมือนกันนะคะรอให้พร้อมก่อนแต่คนที่เปิดใจนะคนที่เปิดใจ2วันเขาสามารถปรับลุคแต่งตัวลุกขึ้นมาแต่งตัวนะคะแล้วก็ไลฟ์สดได้ทันทีเลยวันนี้เขาก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช้าเลยถ้าเราเปิดใจนะคะทักษะในการใช้มือถือเนี่ยจะทำให้คุณผลิตเงินได้เพราะในนี้นะคะสามารถใช้สื่อ Facebook ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Page Instagram นะคะ Social Line Official เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ทักษะของการใช้มือถือนี้นะคะครูดอลลี่นะคะยังทำคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าเปลี่ยนมือถือให้เป็นเครื่องผลิตเงินนะคะสอนทุกอย่างที่เป็นโซเชียลนี้นะคะผ่านไปแล้วนะคะ3ข้อต่อมานะคะต่อมาก็คือข้อที่4นะคะก็คือความรู้ในเรื่องของ IT อันนี้ครูดอลลี่อ้างอิงไปถึงคอมพิวเตอร์แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคอมพิวเตอร์บนโน้ตบุ๊กเนี่ยนะคะจะสามารถบนโน้ตบุ๊กหรือ PC จะสามารถที่จะใช้สื่อโซเชียลได้กว้างขึ้นได้ถนัดมากขึ้นมือถือก็ครบแล้วนะแต่บนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะ special กว่าเช่นการที่เรานะคะใช้ออฟฟิศต่างๆในการที่เราจะทำการปิดการขายทำงานเอกสารต่างๆนะคะโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะคะความรู้ทางด้าน IT นะคะหลายคนบอกว่าไม่เก่ง IT จะขึ้นมาออนไลน์ได้ไงก็บอกแล้วไงว่าสามารถเรียนรู้ได้นะคะแล้วถ้าคุณเปิดใจทักษะข้อ1นะคะคือเปิดใจก่อนนะคะ IT มีอะไรบ้างอ่ะครูดอลลี่แนะนำนะเพราะว่าทุกวันนี้ลูกค้ายังมาใช้บริการ IT อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามันก็เป็นความเฉพาะด้านเหมือนกัน skill เฉพาะด้านแต่ทุกอย่างสามารถเรียนออนไลน์ได้อ้าวอย่างวันนี้ IT ทำอะไรได้บ้างถักสวย live streaming ทำ OBS นะคะตัวนี้ก็ใช้ความรู้ในเรื่องของ IT แล้วก็ต้องผ่านคอมพิวเตอร์นะคะผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ PC ก็ได้แล้วก็มีซอฟต์แวร์เชื่อมต่อนะคะซอฟต์แวร์ตัวนี้ชื่อว่า OBS นั่นเองนะคะถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้คอร์สนี้นะคะครูดอลลี่ก็มีคอร์สเหมือนกันนะคะสอนออนไลน์เลยนะคะเป็นคอร์ส OBS นะคะราคาถูกๆไปดูบนหน้าเพจหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้นะคะบอกเลยว่าถ้าคุณเก่ง IT Office นะคะสามารถพิมพ์งานเอกสารสามารถหาซอฟต์แวร์ต่างๆได้แบบฟรีๆเลยนะคะได้แบบฟรีๆเลยนะคะทักษะตรงนี้ก็ถ้าไม่รู้เนี่ยฝึกแล้วก็เรียนรู้บน YouTube บนอินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆก่อนนะคะแต่ถ้าเรียนรู้แล้วมันอยากจะหาคนที่รู้จริงๆเนี่ยคุณก็สามารถ inbox ไปหาเขาได้คุณก็สามารถเรียนกับโค้ชครูต่างๆได้นะคะแล้วก็ทักษะอีกอันนึงนะคะทักษะข้อ6คือทักษะในการกล้าออกไลฟ์เพราะว่าสถิติก็บอกมาแล้วนะคะว่าการกล้าออกไลฟ์นะคะก็คือการที่เราสามารถพบปะผู้คนได้นะคะแล้วก็มี connection ง่ายๆนะคะแบบนี้เลยแล้วก็คนจะรู้สึกว่าเข้าถึงเราได้ง่ายนะเมื่อเราเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วนะคะเปิดเพจเปิดหน้าร้านออนไลน์ต่างๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ในทักษะในเรื่องของการใช้โซเชียลนะคะคนจะเข้าถึงเราง่ายและเมื่อคุณนะคะจะขายสินค้าอะไรคุณก็สามารถขายได้หรือถ้าเรามีความรู้ก็อยากให้เอาออกมาช่วงนี้เลยนะคะงัดเอาของดีเนี่ยออกมาโชว์กันเลยนะคะอย่างน้อยเราได้ให้คนอื่นนะคะอย่างน้อยเราได้ให้ประโยชน์กับผู้คนนะคะในตอนที่วิกฤตอย่างนี้นะคะหลายคนมีเวลาที่จะดูมือถือหลายคนมีเวลาที่จะศึกษาเรื่องที่เราอยากรู้มานานแล้วนะคะก็ออกมาแบ่งปันกันนะคะออกมาให้กันนะคะอีกทักษะหนึ่งที่สามารถที่จะหาเงินได้ตลอดเลยก็คือทักษะของการนะคะตัดต่อวิดีโอนะคะอันนี้บอกเลยว่าถ้าเรามีหน้าร้านแล้วนะคะมีอะไรแล้วนะคะวิดีโอเนี่ยจะเป็น sales expert ให้กับเราเลยนะวิดีโอจะเป็นเหมือนพนักงานขายให้กับเราตลอด 24 ชั่วโมงตลอดเวลาทั่วโลกเป็นสื่อโซเชียลที่แบบว่าเข้าถึงผู้คนได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าดอลลี่รู้เลยว่าจากการที่เราเนี่ยเป็นมือตัดต่อให้กับใครหลายๆคนเพจดังๆนะคะหลายๆคนใช้วิดีโอในการที่ปิดการขายเยอะมากนะคะเมื่อกี้บอกว่าทักษะนะคะของการตัดต่อวิดีโอนะคะคุณสามารถรับงานได้ตลอดไปเลยนะคะแล้วก็คุณสามารถทำเขาเรียกว่าประหยัดพนักงานที่เป็นพนักงานขายให้กับคุณน่ะโดยการที่คุณทำวิดีโอเจ๋งๆขึ้นมานะผลิตวิดีโอใครที่ขายสินค้าอยู่ใช่ไหมรู้เลยว่าใครเจอปัญหานี้บ้างพนักงานขี้เกียจขายไม่อยากลุกต้อนรับลูกค้านะคะแล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกอู้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้าของใช่ป่ะเป็นเจ้าของกิจการเป็น owner เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกค้ามาแล้วอยากให้เขาออกไปพูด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 ขายสินค้าหรือ present หรือต้อนรับลูกค้าหรือว่าดูแลแบบสุดจิตสุดใจเหมือนกับเจ้าของอะนึกออกไหมคะบางทีถึงกับเปลี่ยนพนักงานไปแล้วคนที่1คนที่2คนที่3แต่ก็ยังไม่ใช่ทีนี้ครูดอลลี่แนะนำเลยนะคะแนะนำเลยบอกว่าสิ่งที่มันจะแทนตัวคุณได้ในตอนนี้ในยุคนี้นะคะก็คือการที่คุณนะคะมีคลิปสวยๆของคุณเองเนี่ยมีคลิปที่ใช่แล้วคุณก็ present สินค้าของคุณ present กิจการของคุณได้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าคุณทำอะไรนะคะหรือว่าการให้ความรู้สินค้าของคุณแล้วก็ตามด้วยช่องทางการติดต่อที่สามารถติดต่อคุณได้นะคะแค่นี้เองนะคะมันจะแทนพนักงานแล้วก็แทน sales expert ทำงานได้ 24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าขายดีเนี่ยคุณสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณได้อย่างรวดเร็วนะคะต้องการให้คนเห็นกี่แสนกี่ล้านคนคุณสามารถทำได้เลยนะคะถ้าสินค้าของคุณตอบโจทย์แล้วก็สามารถนะคะทำมันได้ทันทีเลยแค่วิดีโอสวยๆนะคะและถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ทักษะในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะคะครูดอลลี่ก็ทำคอร์สออนไลน์เรียบร้อยค่ะคอร์สวิดีโอทำเงินนะคะราคาถูกมาก 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ แค่คุณตัดต่อไปไม่กี่คลิปก็สามารถคืนทุนได้แล้วนะ เป็นคอร์สออนไลน์ทั้งหมด แล้วก็พิเศษนะคะเราจะเป็นไลฟ์สอนกันสดๆในกลุ่มเลยนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เป็นทักษะที่บอกนะคะ ถ้าหลายๆคนเป็นแล้วสุดยอดมากนะคะ คุณสามารถสร้างเงินได้ตอนนี้เลย แต่ถ้าหลายๆคนอยากจะหาความรู้ฟรีๆอย่างที่บอกว่า 5 ทักษะนะคะที่บอกเนี่ยสามารถหาความรู้ฟรีได้บนอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าคุณอยากจะเรียนกับผู้เชี่ยวชาญในราคาพิเศษตอนนี้บอกเลยว่ามีหลายโค้ชหลายครูมากนะคะครูดอลลี่อาจารย์สิทธิ์ที่อยู่ในนี้นะคะสามารถให้คุณได้เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามานะคะใครที่กดไลค์กดแชร์ตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะเพจครูดอลลี่ Video Expert นะคะเอาทักษะ 5 ข้อนี้ไปใช้แล้วก็เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ เริ่มตอนนี้เลยบอกเลยว่าการปรับตัวง่ายๆ แค่ข้อแรกก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ ฝากติดตามนะเพจครูดอลลี่ Video Expert ด้วยนะคะ วันนี้รักทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ